มังกรหยกภาค 2 ปี 2014 ตอนที่ 24 จิวแป๊ะทงที่ได้ปรากฏตัวขึ้นมานั้น เขาก็อยากจะเรียนรู้วิชาต่างๆ มากมาย แต่เซียวเหล่งนึ่งนั้นไม่ได้อยากจะสนใจใครสักเท่าไหร่ แม้แต่จิวแป๊ะทงเองก็ตาม เซียวเหล่งนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บและการช่วยเหลือจากกงซุนจี้เจ้าหุบเขาไร้รัก นางนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เซียวเหล่งนึ่งสงสัยว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงชื่อว่าหุบเขาไร้รัก เรื่องราวก็คงมาจากบรรพบุรุษของเขาที่ผิดหวังจากความรัก เลยย้ายมาอยู่ในที่ที่ไม่มีใคร และตั้งชื่อว่าหุบเขาไร้รักเซียวเหล่งนึ่งรู้สึกชอบที่นี่เพราะว่าเงียบสงบดี กงซุนจี้จึงขอให้นางอยู่รักษาตัวให้หายดีก่อน ในเมื่อนางชอบที่นี่ เขานั้นก็ยินดีต้อนรับและดีใจที่นางชอบ ลี่เออร์กับเซียวเหล่งนึ่งออกมาเดินเล่นที่สวน เซียวเหล่งนึ่งชอบชื่อดอกไม้พวกนี้ หรือก็คือชื่อดอกรัก แต่ว่าพิษของมันนั้นไม่น่ารักเลย เพราะว่าพิษของดอกรักนั้นไม่มีอะไรที่จะแก้ได้ ไม่มีแม้แต่ยาถอนพิษ ลี่เออร์ดีใจที่เซียวเหล่งนึ่งมาอยู่ที่นี่ เพราะนางจะได้มีเพื่อน แถมพ่อของนางยังอารมณ์ดีอีกด้วย ปกติพ่อของนางไม่ได้อารมณ์ดีแบบนี้ ขนาดค้างคาวหิมะที่หายาก เขาก็ยังยอมเสียสละมันเพื่อช่วยชีวิตนางได้ แสดงว่านางต้องมีอะไรพิเศษสำหรับเขาแน่ๆ ในตอนนั้นเอง กงซุนจี้และอีวังศิษย์ของเขาได้พูดคุยกันเรื่องการช่วยรักษาเซียวเหล่งนึ่ง ลีเออร์กับเซียวเหล่งนึ่งจึงได้หลบไปแอบฟัง และรับรู้ว่ากงซุนจี้นั้นต้องการจะช่วยเหลือนางจริงๆ ถึงจะแลกด้วยสุขภาพของตนเอง เขาก็ไม่สนใจทำให้เซียวเหล่งนึ่งรู้สึกเกรงใจเขาที่จะต้องอยู่ที่นี่ต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นกงซุนจี้ก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานแล้ว เขาอยากให้เซียวเหล่งนึ่งมีความสุขและรอดชีวิต หรือว่าเขาจะตกหลุมรักนางซะแล้ว ตอนดึกคืนหนึ่งกงซุนจี้ยังกังวลกับเรื่องอาการของเซียวเหล่งนึ่ง เขาจึงมาเพื่อจะช่วยรักษาต่อไป แต่นางที่ยังคงเกรงใจอยู่จึงได้บอกปฏิเสธออกไป และบอกกับเขาว่าจะขอลาไปจากที่นี่ เนื่องจากตอนนี้อาการของนางเริ่มดีขึ้นแล้ว กงซุนจี้อยากจะรั้งนางไว้ให้หายดีก่อนค่อยไปก็ได้ นางให้เหตุผลว่านางมีเรื่องด่วนบางอย่าง จึงขอลาจากที่นี่ แต่เมื่อนางต้องการแบบนั้น กงซุนจี้ก็ไม่ขัดใจ วันนี้ดึกมากแล้ว เขาให้นางพักผ่อนก่อน เมื่อถึงตอนเช้า เขานั้นจะลงไปส่งนางด้วยตัวเอง ก่อนจะให้นางพักเขายังคงถ่ายเทพลังลมปราณเพื่อรักษานางต่อไปทำให้เซียวหลิงนึ่งเกรงใจ และหากมีโอกาสก็อยากจะกลับมาตอบแทน กงซุนจี้ออกมาคุยกับอีวัง ในตอนนี้เขานั้นรู้สึกดีกับเซียวหลิงนึ่ง เวลาก็ผ่านมาเนิ่นนาน ไม่มีใครทำให้จิตใจเขาหวั่นไหวได้ขนาดนี้ สวรรค์กลับไม่เข้าข้าง จะให้นางแยกจากไป แต่อีวังบอกว่าหากเป็นสิ่งที่ตัวเองตามหามานานก็ควรจะเก็บเอาไว้ ตอนนี้ธารน้ำแข็งในทะเลสาบนั้นเริ่มใกล้จะละลายแล้ว เพราะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ หากน้ำแข็งละลายก็จะเดินทางได้ยากลำบากหากไม่มีเรือ ในขณะที่พวกเขาคุยกันหิมะก็ตกซ้ำลงมาอีก น้ำแข็งก็คงไม่ละลายไปง่ายๆ อย่างแน่นอน แม้แต่สวรรค์ก็ยังไม่อยากให้เขาสมหวังกับความรัก อีวังจึงมาทุบธารน้ำแข็ง เขาอยากให้กงซุนจี้นั้นสมหวังในความรัก ในตอนนั้นเอง จิวแป๊ะทงก็เข้ามาถามเขาว่าทำอะไร อีวังจึงอ้างว่าเขานั้นจะต้องทุบน้ำแข็งให้แตกเพื่อให้เรือแล่นผ่านทะเลสาบได้ และก็จะได้ค้าขายได้ จิวแป๊ะทงได้ยินดังนั้น ก็อยากจะช่วยเหลือเขาจึงใช้วรยุทธ์ของเขา บวกกับอาวุธของอีวังแค่เหวี่ยงครั้งเดียวธารน้ำแข็งก็แตกกระจาย ต่างจากอีวังที่ออกแรงทุบมาตั้งนานธารน้ำแข็งก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยธารน้ำแข็งแตกแล้ว แต่ในตอนนี้ก็มีคนที่จะเดินทางโดยใช้เส้นทางนี้เพื่อค้าขายเช่นกัน แต่ว่าเขาตกลงไปในน้ำตอนที่จิวแป๊ะทงทำลายธารน้ำแข็ง จิวแป๊ะทงจึงได้ไปช่วยเหลือเขา ชาวบ้านกลุ่มนั้นบอกว่าเขาใช้ธารน้ำแข็งนี้ในการเดินทางเพื่อค้าขาย และแถวนี้ไม่มีเรือสัญจรผ่านอย่างแน่นอน จิวแป๊ะทงรู้แล้วว่าอีวังนั้นหลอกเขาเพื่อเหตุผลบางอย่าง เขาจึงรีบไปจับตัวอีวังเอาไว้ กงซุนจี้มาส่งเซียวเหลิงนึ่ง หากนางมีอะไรให้เขาช่วยเหลือ เขานั้นก็ยินดี เขาสงสัยว่าหากนางไปแล้วจะกลับมาอีกไหม ถ้านางไปเขาก็คงเศร้า แต่ว่าก็ไม่ได้บอกความรู้สึกของเขาที่มีต่อนางออกไป ในตอนที่เดินกันอยู่บนธารน้ำแข็งนั้นจู่ๆน้ำแข็งก็แตกออก กงซุนจี้จึงตกลงไปในน้ำ เซียวเหลิงนึ่งใช้ผ้าช่วยเขาเอาไว้และดึงเขาขึ้นมา เพราะเขานั้นไม่สามารถใช้วิชาตัวเบาโดดขึ้นจากน้ำได้ เมื่อขึ้นมาได้ กงซุนจี้อธิบายเหตุผลและเงื่อนไข ของการฝึกวิชาของหุบเขาไร้รักคือ 1. ห้ามเจอความเย็น หรือการใช้ลมปราณใต้แสงจันทร์ 2. ต้องทำใจให้สงบห้ามคิดอะไรหรือว้าวุ่น แต่หลังจากที่ได้เจอกับนางเขาก็จิตใจว้าวุ่นเลย เป็นเรื่องที่ลำบาก เพราะเขาอายุมากกว่านางอยู่หลายปี หากนางรับรักเขา เขานั้นก็จะทำดีกับนางอย่างถึงที่สุด ที่ต้องพูดให้นางรับรู้เพราะเขาอยากจะบอกความรู้สึกที่แท้จริง แบบไม่ปิดบัง สิ่งที่กงซุนจี้พูดนั้นทำให้เซียวเหลียงนึ่งเริ่มคิดแล้วว่าการจะได้แต่งงานกับเอี้ยก้วย นั้นจะเป็นเรื่องดีๆก็จริง หรือศิษย์กับอาจารย์แต่งงานกันในยุทธภพก็จะโดนคนดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามนางและเอี้ยก้วยลำพังนางแค่คนเดียวนางก็คงทนได้และไม่คิดอะไร แต่เอี้ยก้วยล่ะเขาจะเป็นอย่างไร ที่ต้องแบกรับความรู้สึกที่ต้องโดนดูถูกเหยียดหยามจากชาวยุทธไปตลอดชีวิต นางเริ่มจะเห็นด้วยกับการที่จะอยู่กับกงซุนจี้และรับรักเขา จิวแป๊ะทงมาเค้นหาความจริงจากอีวังถึงเหตุผลที่เขาทำลายธารน้ำแข็ง อีวังก็ไม่ได้บอกเหตุผลที่แท้จริง เขาเสนอว่าจะให้จิวแป๊ะทงไปจับปลาเงินที่ทะเลสาบแห่งนี้ เนื้อของปลาเงินนั้นอร่อยมาก แถมไม่มีก้างอีกด้วย จิวแป๊ะทงที่หิวอยู่ก็เลยสนใจขึ้นมาทันที เพราะถ้าอีวังจะเล่นไม่ซื่อเขาก็ยังมีเชือกผูกติดตัวเอาไว้ ถึงแม้จะหลุดไปจิวแป๊ะทงก็มีวรยุทธ์สูงกว่า สามารถตามได้ไม่ยากเลย แต่สุดท้ายแล้วอีวังก็หาทางหนีเอาตัวรอดไปจนได้ เขากระโดดลงไปในน้ำทะเลสาบที่แสนหนาวเหน็บนั้น แต่ความกลัวต่อจิวแป๊ะทงนั้นมีอิทธิพลมากกว่า เขาจึงหนีไป แต่ก็หลบหนีอยู่นานกว่าจะหนีไปได้ อีวังหนีเข้าไปในภูเขาซึ่งมีช่องทางลับ จิวแป๊ะทงก็ตามมาเกือบทัน แต่ก็โดนประตูปิดดักหน้าเอาไว้ โดยความที่เป็นคนขี้สงสัยของจิวแป๊ะทง เขานั้นก็แอบไปกดนู่นจับนี่ จนสามารถเปิดประตูลับออกได้ สุดท้ายจิวแป๊ะทงก็สามารถเข้าไปได้เช่นกัน กงซุนจี้กำลังบำเพ็ญเพียรเพื่อฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ โดยมีลี่เออร์ลูกสาวของเขาคอยเป็นห่วงอยู่ไม่ห่าง เมื่อทำพิธีเสร็จเขาก็ออกมาพร้อมกับอาการของร่างกายที่ดีขึ้น เมื่อจิตใจดี ร่างกายก็ดีตามไปด้วย อีก 3 วันเขาก็จะแต่งงานกับแม่นางหลิวหรือเซียวเหลิงนึ่ง แสดงว่าในตอนนั้นเซียวเหลิงนึ่งยอมรับที่จะแต่งงานกับกงซุนจี้ แต่ถึงอย่างนั้นลี่เออร์ก็คอยเป็นห่วงพ่อของนางเอายามาให้เขาดื่ม แต่เมื่อนางออกไปเขากลับเทยานั้นทิ้ง สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นก็เพื่ออยากจะครอบครองเซียวเหลิงนึ่งก็เท่านั้น อาจจะเป็นแผนการของเขาหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ ตอนที่เขากำลังคิดถึงเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นอยู่นั้น อีวังก็เข้ามาขัดจังหวะและได้เล่าเรื่องราวให้กงซุนจี้รับรู้ กงซุนจี้จึงรีบไปดูสถานการณ์ทันที จิวแป๊ะทงแอบเข้ามาที่หุบเขาไร้รัก สถานที่กว้างใหญ่จะหาอีวังเจอได้อย่างไร ในตอนนั้นลี่เออร์ก็เดินมานางคุยกับสาวรับใช้เรื่องชุดแต่งงานของเซียวเหล่งนึ่งนางอยากให้สาวรับใช้ดูแลเซียวเหล่งนึ่งเป็นอย่างดีเพราะว่าคนสำคัญของพ่อของนางโดยที่พวกนางไม่มีใครเห็นจิวแป๊ะทงเลยแม้แต่คนเดียวเขาสงสัยว่ามีงานลื่นเริงก็น่าจะมีของกินอร่อยๆแน่ๆสาวรับใช้นำชุดแต่งงานมาให้เซียวเหล่งนึ่งได้ทดลองแต่นางเหมือนจำใจที่จะแต่งงานเมื่อสาวรับใช้ออกไปจิวแป๊ะทงก็เข้ามาพอดีจิวแป๊ะทงสงสัยว่าทำไมเซียวเหล่งนึ่งถึงได้มาอยู่ที่นี่และก็น่าแปลกที่นางจะแต่งงานกับเจ้าหุบเขาเขาคิดว่าน่าดีใจที่นางจะได้แต่งงานกับคนที่นางพูดถึงบ่อยๆที่เชื่อว่าเอี้ยก้วยแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เลยเจ้าหุบเขานั้นไม่ใช่เอี้ยก้วยจิวแป๊ะทงเข้าใจผิดจิวแป๊ะทงอยากให้เซียวเหล่งนึ่งได้แต่งงานกับคนที่นางรักจริงๆเขาจึงจะพานางหนีไปแต่กงซุนจี้กับอีวังก็เข้ามาขัดขวางพวกเขาถกเถียงกันจิวแป๊ะทงบอกว่าคนแก่ขนาดกงซุนจี้อยากจะแต่งงานกับเด็กสาวแบบนี้มันดูแล้วแย่จริงๆแต่เซียวเหล่งนึ่งคิดว่าทำแบบนี้เป็นเรื่องดีแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เอี้ยก้วยนั้นไม่ต้องพบเจอกับความอัปยศอดสูในอนาคตชาวยุทธก็คงไม่สามารถที่จะดูถูกและเหยียดหยามเขาได้จิวแป๊ะทงยังคงต้องการให้เซียวเหล่งนึ่งคิดทบทวนอีกครั้งแต่นางก็ยังยืนยันสิ่งเดิมสุดท้ายแล้วจิวแป๊ะทงก็ยอมจากไปแต่ว่าเขาไม่ได้จากไปจริงๆเมื่อพ้นสายตาของอีวังจิวแป๊ะทงก็กลับเข้าไปในหุบเขาไร้รักอีกครั้งกงซุนจี้เขาเห็นแก่หน้าเซียวเหล่งนึ่งจึงยังไม่ได้ทำอะไรบุ่มบามกับจิวแป๊ะทงกลัวว่านางจะตกใจตอนที่เขาคุยกับอีวังอยู่นั้นจู่ๆก็มีลูกศิษย์เข้ามารายงานว่าห้องกระบี่นั้นถูกไฟไหม้ตำราวิทยายุทธต่างๆก็ถูกทำลายทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาจึงรีบไปดูระหว่างที่จะไปนั้นก็มีศิษย์อีกกลุ่มนึงมาแจ้งว่าหม้อยาอายุวัฒนะก็โดนทำลายจนล้มยาข้างในเสียหายเห็ดลิ้นจือพันปีก็ถูกทำลายเช่นเดียวกันเมื่อมาถึงสถานที่เกิดเหตุนั้นก็พบว่าข้าวของต่างๆถูกทำลายจนพังเสียหายและก็ถูกขโมยไปบางส่วนในนั้นมีข้อความจากจิวแป๊ะทงฝากเอาไว้ด้วยนั่นทำให้กงซุนจี้โกรธมากให้เรียกรวมพลศิษย์ทั้งหมดรวมถึงแหเงินเพื่อออกตามล่าจิวแป๊ะทงมาให้ได้กลางดึกคืนนั้นเซียวเหลิงนึ่งมายืนมองดูท้องฟ้าลำพังอาการของนางเหมือนจะเศร้าที่ต้องตัดสินใจเรื่องการแต่งงานครั้งนี้ลี่เออร์เข้ามาสอบถามนางว่าทำไมจิวแป๊ะทงถึงมาขัดขวางการแต่งงานของนางก่อนหน้านี้และนางนั้นสงสัยว่าเซียวเหลิงนึ่งอาจจะมีคนที่นางรักอยู่แล้วซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อลี่เออร์รู้ความจริงนางไม่อยากให้เซียวเหลิงนึ่งแต่งงานกับพ่อของนางแต่เซียวเหลิงนึ่งมีเหตุผลของตนเองถึงจะรักกันแค่ไหนก็ต้องคิดถึงคนรอบกายด้วยแต่ลี่เออร์คิดว่าหากรักใครแล้วก็ต้องอยู่กับคนคนนั้นไปตลอดและเชื่อว่าพ่อของนางจะดูแลเซียวเหลิงนึ่งได้อย่างดีแน่นอนถึงเซียวเหลิงนึ่งจะพูดออกไปแบบนั้นแต่ใจของนางนั้นกลับคิดถึงเอี้ยก้วยจนหมดหัวใจเอี้ยก้วยในตอนนี้เขาคิดถึงแต่เรื่องการแก้แค้นเขาเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายในตอนนั้นเองก็ได้เจอกับพวกทหารที่กำลังปล้นสังหารชาวบ้านเอี้ยก้วยจึงเข้าไปจัดการพวกโจรจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเขาเริ่มรู้สึกโกรธแค้นทหารมองโกที่ลุกลานแผ่นดินมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่รู้ทหารมองโกจะสังหารชาวบ้านหรือผู้บริสุทธิ์ไปมากมายเท่าไหร่แล้วเอี้ยก้วยจึงฝังศพให้กับชาวบ้านเหล่านั้นเอี้ยก้วยคิดถึงเรื่องอดีตก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงสังหารพ่อของเขาอย่างไม่ใยดีแค้นนี้ยังไงก็ต้องชำระเอี้ยก้วยกลับไปพบกับก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงที่บ้านสกุลลู่แต่เอี้ยก้วยมาช้าทำให้ไม่เจอก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงเพราะพวกเขากลับไปป้องกันเมืองเชียงหยางจากกองทัพมองโก เมื่อรู้ดังนั้นเอี้ยก้วยจึงจะตามไปที่เมืองเชียงหยาง ระหว่างทางเอี้ยก้วยก็ได้ถามทางกับชาวบ้านในเมือง และเขาก็ได้ยินคำล่ำลือของชาวบ้านคนอื่นๆที่ขอขอบคุณก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงที่คอยมาปกป้องเมืองเชียงหยางจากกองทัพมองโก เอี้ยก้วยจึงบอกกับทุกคนว่าก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงน่ะเป็นคนไม่ดี แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะสิ่งที่ก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงได้ทำนั้นมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น เอี้ยก้วยกับชาวบ้านจึงถกเถียงกันอยู่สักพัก แต่เขานั้นเป็นคนที่มีวรยุทธ์จะให้รังแกชาวบ้านก็คงไม่ดีแน่ๆ เขาจึงไล่ชาวบ้านหนีไป แล้วตนเองก็หนีออกจากเมืองมา ระหว่างการเดินทางเอี้ยก้วยได้พบเจอกับตาเออป่าที่เก็บผลไม้อยู่ เอี้ยก้วยสงสัยว่าทำไมตาเออป่าถึงได้มาอยู่ที่นี่ หากคาดเดาง่ายๆ ราชครูจักรทองก็คงอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ราชครูจักรทองนั่งพักอยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง เขารู้ได้ว่าเอี้ยก้วยแอบติดตามตาเออป่ามา เมื่อเอี้ยก้วยปรากฏตัวขึ้น ราชครูจักรทองก็คิดว่าตนคงมาไกลได้แค่นี้ เพราะฝีมือของเอี้ยก้วยในตอนนี้ก็ไม่ธรรมดา ตาเออปาคงสู้เอี้ยก้วยไม่ได้แน่ๆ แถมตัวของเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บขยับไม่ได้ เอี้ยก้วยไม่คิดจะเป็นศัตรูกับราชครูจักรทอง เขาจึงเข้าไปหาราชครูจักรทอง ตาเออปาคิดว่าเอี้ยก้วยจะไปทำร้ายอาจารย์ของเขา จึงออกมาเพื่อต่อสู้และป้องกัน แต่ก็ไม่สามารถต่อสู้กับเอี้ยก้วยได้เลย เอี้ยก้วยเข้าไปใกล้ๆราชครูจักรทอง เขาใช้กำลังภายในเพื่อช่วยรักษาราชครูจักรทอง แล้วอาการของราชครูจักรทองก็ดีขึ้น เขาขอบคุณเอี้ยก้วยที่ช่วยรักษาเขาไว้ แต่ก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงต้องช่วยคนที่เคยมีความแค้นต่อกัน เอี้ยก้วยไม่อ้อมค้อมบอกเหตุผลตรงๆ เขาเล่าเรื่องความแค้นระหว่างตัวเขาก๊วยเจ๋งกับอึ้งยง แต่ราชครูจักรทองรู้ว่าสองสามีภรรยาตระกูลก๊วยนั้นมีความสามารถและวรยุทธ์ที่สูงส่งนัก หากเป็นเอี้ยก้วยในตอนนี้ก็คงไม่สามารถสู้กับสองสามีภรรยาตระกูลก๊วยได้อย่างแน่นอน ราชครูจักรทองเสนอให้เอี้ยก้วยมาช่วยเหลือเขา เอี้ยก้วยนั้นคิดก่อนสักพัก แต่ก็ยอมรับเงื่อนไขให้เพียงราชครูจักรทองช่วยล้างแค้นให้เขา และเขาจะช่วยให้ราชครูจักรทองเป็นผู้นำชาวยุทธ แต่ถ้าหากทหารมองโกมาบุกรุกประชาชนชาวฮั่นจากมิตรในตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นศัตรู แล้วเรื่องราวตอนที่ 24 ก็ได้จบลง ความแค้นทำให้คนนั้นจิตใจหมองมัวหลงลืมทุกสิ่ง ความแค้นนั้นทำให้คนมองข้ามความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า ความแค้นนั้นไม่เคยนำสิ่งที่ดีให้ผ่านเข้ามา ความแค้นนั้นจะนำพาความทุกข์ใจมาสู่ตัวเรา เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาค 2 ปี 2014 ตอนที่ 24 กงซุนจี้เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่จะดีหรือร้าย สิ่งที่เขาได้ทำไปก่อนหน้านี้เขาตั้งใจหรือเรื่องบังเอิญเซียวเหล่งนึ่งจะเปลี่ยนใจกับเรื่องการแต่งงานหรือไม่ นางไม่ได้รักกงซุนจี้เลยแม้แต่น้อย คนเดียวในใจของนางนั้นก็คือเอี้ยก้วย จิวแป๊ะทงจะสามารถช่วยเหลือเซียวเหล่งนึ่งให้พบเจอกับเอี้ยก้วยได้แบบไหน เรื่องราวมากมายที่ต้องติดตาม หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปจนจบ ขอให้รับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ